ค่ะมาปิดท้ายกับวันนี้ในเรื่องของแถลงการณ์นะคะ สมาคมเพื่อสันติภาพและการพัฒนาของเครือข่ายชาวพุทธ เพื่อสันติภาพและการพัฒนาประณามการใช้ความรุนแรงอย่างไร้มนุษยธรรมในพื้นที่เศรษฐกิจและสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้เกิดเหตุยิงปะทะและวางระเบิด ที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก ส่งผลให้เจ้าหน้าที่อสเสียชีวิต สอง คน บาดเจ็บ แปด คน และประชาชนได้รับบาดเจ็บ สาม คน เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชน เนื่องจากอสไม่ใช่พลรบ และการก่อเหตุในพื้นที่สาธารณะ ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจโดยการใช้วัตถุระเบิดในพื้นที่ที่มีประชากรพลเรือนหนาแน่น ขัดต่อหลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ ได้เฉพาะหลักการคัดแยกระหว่างเป้าหมายทางทหารและพลเรือน ซึ่งอาวุธลักษณะนี้มักส่งผลกระทบกว้างขวางต่อพลเรือนและสิ่งแวดล้อม สมาคมเพื่อสันติภาพและการพัฒนาและเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ขอประณามการกระทำไร้มนุษยธรรมและละเมิดสิทธิมนุษยชน พร้อมเสนอให้ผู้ก่อเหตุยุติการใช้ความรุนแรงต่อพลเมืองหน่วยงานภาครัฐเร่งสืบสวนจับกุมผู้กระทำผิดและทุกภาคส่วนค่ะร่วมมือกันป้องกัน ร่วมมือกันป้องกันเหตุการณ์ลักษณะนี้ในอนาคต พร้อมย้ำว่าการใช้ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหา ขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยแนวทางสันติวิธีเพื่อสร้างสันติภาพและความเข้าใจในสังคม